สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็พากันมาซื้อของอยู่ที่ ห้างสรรพสินค้าหรือว่าตลาดนะคะ เรียกง่ายๆเลยนะคะ วันนี้จะ มาซื้อกับข้าวมาทำกินนะคะ ว่าจะทำผัดมะกะโรนีใส่ไก่มั้งคะ แต่ยังก็แวะมาดูดอกไม้ก่อนนะคะ ทางเข้านะคะ สวยมากเลยนะคะ เมื่อวานพาไปชมที่ร้านขายต้นไม้ แต่วันนี้ ที่ห้างก็มีเหมือนกันนะคะ น่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ น่ารัก น่ารักค่ะ มีทุกสีเลยนะคะ อันดอกเดียวกันนะคะ แต่ว่าเขามีหลากหลายสี เอาก็ไม่แพงนะคะ แต่ว่าน่าจะออกช่วงหน้าร้อนนะคะ ต้นอย่างนี้ ดอกอย่างนี้ แต่หน้าร้อนจะซื้อกันไปปลูกดีกว่าไหมคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ สีสันดอกน้อยๆเหมาะแล้วก็ปลูกไว้ตรงแขวนตรงว่าตรงระเบียงนะคะ อ่า อันนี้ก็สวยเป็นดอกคัตเตอร์เลยนะคะ บ้านเรา มีสี โอ้ สวยค่ะ อายุคาลิปตัสเหรอคะ
Eukalyptus.
เออ ไม่ใช่ค่ะ แต่คล้ายๆแหละค่ะ ถ้าเอี้ยงจะอ่าน <laughs> หือ เป็นไม้ประดับนะคะ หรือว่าเป็นพืชที่นั่นก็ไม่รู้นะคะ นี่ค่ะ เยอะมากเลย เห็นไหมคะ อันเมื่อวานนี้ค่ะ ที่ยังพาไปดูที่ เป็นตาเจนใช่ไหมคะ แต่ที่นี่เขาก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ เขาเอามาไว้ขาย
Jukkapalmu on kallis.
อุ๊ย เอ่อ ต้นไอ้นี่ค่ะ ยูคาปาล์มที่บ้านยังก็มีนะคะ แต่ยัง ยังตัดสวยมากเลยนะคะ เป็นสองกระถาง สามกระถางนะคะ เพื่อนแกให้มานะคะ แล้วก็อย่างงามนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะคะ ยังปลูกต้นไม้นี่เป็นคนที่ปลูกต้นไม้มือขึ้นนะคะ ไม่ได้โม้นะคะ <laughs> อันนี้ต้นอะไรเอ่ย ค่ะ สวยเหมือนกันนะคะ อันนี้แล้วที่นี่เขาจะมีช่อดอกไม้ขายอย่างนี้ไหมคะ ช่อดอกไม้ขายเยอะแยะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ยิ่ง ยิ่งกับตลาดย่อยๆเลยนะคะ ตลาด ตลาดดอกไม้ย่อมๆเลยนะคะ อืม เดี๋ยวเราก็ชื่นใจนะคะ อันนี้อะไรคะนี่สวยจังเลย มีทั้งดอกสีม่วง สีเขียว สีชมพู นี่นะคะ ชื่อเขานะคะ ยังก็อ่านไม่ออกนะคะ ยังไม่รู้ความหมาย เออ นี่นะคะ กล้วยไม้เรา โอ้ย ดูกี่ทีกี่ทีก็สวยนะคะ กล้วยไม้เท่าไหร่เอ่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ราคากล้วยไม้ค่ะ อย่าไปเชื่อ นี่ค่ะ ราคากล้วยไม้ แล้วถ้าใครอยากซื้อพันธุ์พืชไปปลูกนะคะ ช่วงนี้เขาก็จะเริ่มเอามาจำหน่ายแล้วค่ะ เพราะว่ากำลังจะเข้าฤดูแบบว่าเหมือน ออกจากฤดูหนาวเข้าสู่แบบฤดูใบไม้ผลิใบไม้ เหมือนแบบ ใบไม้จะผลิขึ้นมาแล้วค่ะ ต้นไม้ข้างนอกค่ะ นี่นะคะ มีเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่า มีแต่พืชพันธุ์ผักเมืองหนาวนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ปลอมนะคะที่ยังเคยถ่ายให้ดูแล้วครั้งกันนู้น แต่ก็สวยนะคะ ไปประดับบ้าน มือเนียนเหมือนของจริงมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นกี่เซนติเมตรคะนี่ เขาจะบอกนะคะว่าต้นกี่นิ้วกี่นิ้วเขาก็จะขายราคาประมาณนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะ กวักมรกตบ้านเราให้กันฟรีๆเลยนะคะ ที่นี่ขายเป็นเงินเป็นทองนะคะ อืม ต้นอะไรบ้างเอ่ย สวยนะคะนี่ เหมือนต้นแสงจันทร์หรือเปล่าคะบ้านเรา อันนี้ต้นเปโกเลตนะคะ ใช่ค่ะ ยังปลูกครั้งนี้นะคะ ต้นแบบอลังอลังมากค่ะ ยังจะต้องเอาให้คนอื่นไปเลยนะคะ ถามให้กันทางอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ อันนี้ซื้อของเสร็จแล้วแต่ก็แวะมาที่พวกคล้ายๆกับโยเกิร์ตนะคะ อันนี้เป็นอ่าฮะ พุดดิ้งนะคะ พุดดิ้งช็อกโกแลตนะคะ เขามีขายกันอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นประมาณตระกูลพุดดิ้งหมดเลยนะคะ มีพุดดิ้งช็อกโกแลตวานิลา อันนี้ข้างบนนี้จะเป็นคาราเมลนะคะ เป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง อันนี้อะไรไม่รู้นะคะ พุดดิ้ง
No.
ยาทำมาโอโกเนเลีย
Ei voi.
เออ ค่ะ กินได้เลยนะคะ ข้างบนก็ใช่อะค่ะ พุดดิ้ง พุดดิ้งนะคะ เปลี่ยนนะคะ เอาตัวนี้ออก เอาเป็นพุดดิ้งอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นวานิลา แม่นละค่ะ เห็นไหมคะ ของเด็กก็มีนะคะ เยอะแยะมากมายเลย ไม่อ้วนงานนี้จะไปอ้วนงานไหนๆคะทุกคน จะเดินไปจ่ายตังค์นะคะ ก็เลยแวะมาตรงช่องแช่แข็งอีกนะคะ เป็นเห็นไหมคะ พิซซ่าหน้าต่างๆเยอะมากเลยนะคะ พิซซ่า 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 ถ้าซ้ายมือก็จะมาเป็นพวกผักผลไม้แช่แข็ง แล้วก็มีไก่แช่แข็งด้วยนะคะ อาหารทะเลก็มานะคะ แช่แข็งนิดหน่อยแต่ก็จะแพง นี่แหละค่ะ เยอะแยะมากเลยค่ะ วันนี้ผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยกันเยอะแยะมากเลยนะคะ ดูพิซซ่าอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ แค่นำเข้าไปในเว็บนี่ก็กินได้เลยนะคะ พิซซ่า ดูราคาไหมคะ ก็น่าจะอร่อยนะคะ นี่ค่ะ ระหว่างคอยจ่ายเงินอัตโนมัตินะคะ นี่ค่ะ อาหารไทยนะคะ เห็นเขียนว่าไทยทำเป็นกล่องๆนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย แกงเขียวหวานไหมคะ มี มีค่ะ ยังเห็นแล้วค่ะ แต่ราคานี้ไทยไทยนะคะ จะบอกว่าไทยไหมคะ แพงมากนะคะ เทอริยากิก็มีนะคะ เห็นไหมคะ อาหารไทยเป็นกล่องๆอย่างนี้ ไม่อร่อยหรอกค่ะ เชื่อ <laughs> ค่ะ แล้วก็อย่างที่เมื่อเช้าได้บอกไปนะคะ ว่าตอนเย็นจะจะทำมักกะโรนีผัดใส่เนื้อไก่นะคะ นี่นะคะ เอี้ยงก็เตรียมอุปกรณ์แล้วนะคะ อันนี้เอี้ยงซื้อมาใหม่นะคะ มักกะโรนีซื้อมาอีกถุงหนึ่งมาเผื่อไว้นะคะ เพราะราคาไม่แพงมากนะ ก็จะมีเนื้อไก่นะคะ ประมาณสามร้อยห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็เขาลดราคาพอดีก็จะใส่หมดทั้งกล่องเลยนะคะ กินกันสองคน ถ้าเหลือก็ให้แกเอาไปกินได้ เก็บไปกินพรุ่งนี้ในที่ทำงานค่ะ ก็เอี้ยงก็จะใส่หัวหอมสองหัว มะเขือเทศสองหัว แล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะ เอาไปผัดคลุกเคล้าเข้ากัน อันนี้เป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะคะ แต่ก็ต้องอันดับแรกก็คือต้องต้มมักกะโรนีก่อนนะคะ ให้เขาสุกก่อนใช่ไหมคะ อ๋อ ต้องมีไข่ไก่ด้วยนะคะ ยังจะไม่ลืมใส่ไข่ไก่นะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใส่ไข่ไก่นี้ก็จะไม่อร่อยนะคะ ยังอาจจะต้องใส่ซอสฝาเขียวนิดหน่อย แล้วก็ซีอิ๊วขาวด้วยนะคะ เพื่อความอร่อยและหอม ค่ะ แล้วตอนนี้เอี้ยงก็กำลังจะนำไก่ลงไปผัดก่อนนะคะ เป็นอันดับแรกนะคะ ผัดไก่กับหัวหอมนะคะ หัวหอมเอี้ยงใช้แค่หัวเดียวนะคะ ว่าจะใช้ทั้งสองหัวก็คิดว่ามันจะเยอะเกินไปแต่ มะเขือเทศเอี้ยงใช้สองลูกเลยนะคะ เอี้ยงอาจจะทำแบบไม่ถูกใจใคร ที่ดูนะคะ แต่ว่าก็ทำแบบง่ายๆค่ะ ไม่มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากนะคะ แต่ก็กินได้นะคะ รับประกันว่า กินแล้วก็ไม่ตายนะคะ ก็ผัดไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยตามด้วยมักกะโรนีนะคะเริ่มผัดไก่ให้สุกก่อนนะคะสักครู่หนึ่ง ตอนนี้ไก่เอี้ยงก็สุกแล้วค่ะ แล้วเอี้ยงก็จะใส่ มักกะโรนีลงไปเลยนะคะ ไข่เอี้ยงน่าจะใส่เป็น ท้ายมั้งคะ เอี้ยงคิดว่าเอี้ยงใส่มักกะโรนีลงไปเลยนะคะ ถ้ามันเยอะเอี้ยงก็จะใส่ไม่ใส่หมดนะคะทุกคน ไม่อยากจะบอกเลยให้มาทำกับข้าวนี้เป็นอะไรที่งานถนัดถนัด <laughs> ไม่ถนัดอะไรนะคะ ถนัดเป็นคนเอี้ยงถนัดเป็นคนกินมากกว่านะคะ เชื่อไหมคะ เพราะว่าการเป็นคนกินนี้มันจะสบายนะคะ ไม่ต้องมาทำเองนะคะ อย่างที่เคยเอี้ยงเคยพูดไปนะคะ ว่าเอี้ยงอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ก็ซื้อกับข้าวกินใช่ไหมคะ พอเรากลับบ้านต่างจังหวัด เราก็เนาะทำให้เป็นเราก็กินได้ค่ะ เวลาเขาทำให้กินนะคะ จะไม่บ่นนะคะ เอี้ยงว่าเอี้ยงใส่หมดดีกว่าค่ะ มักกะโรนี อู้แม่ ให้เยอะเกินไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไม่อร่อยนะคะ เอี้ยงก็จะใส่มะเขือเทศลงไปพร้อมกันเลยนะคะ เอี้ยงจะเอารสดีใส่ไปด้วยนะคะ บอกแล้วนะคะว่า เอี้ยงมีอะไรเอี้ยงก็ตัดใส่ไปด้วยกันพร้อมกันเลยค่ะทีเดียว รับรองว่าออกมาสวยค่ะสวยยังไม่ได้ใส่เนี่ยค่ะเอี้ยงต้องใส่รสดีก่อนนะคะ รสดีนี่คือขาดไม่ได้นะคะ เพื่อนเอามาฝากนะคะตอนที่เขากับกับไทยเรา เอี้ยงก็ลืมไปค่ะว่ากระทะบ้านกระทะที่นี่ไม่เหมือนกระทะบ้านเราค่ะเป็นเขาเป็นกระทะตูดแบนนะคะ ซึ่งทำอะไรก็เวลาจะผัดพวก ผัดผักเยอะๆอย่างนี้ก็ผัดผัดลำบากลำบากนะคะ ยิ่งผัดมักกะโรนียิ่งแล้วเข้าไปใหญ่เลยค่ะ แต่ก็กลัวมันจะน้อยนะคะเอี้ยงก็เลยผัดเยอะ เมื่อกี้ก็ใส่รสดีไปนะคะ ใส่ใส่เยอะก็อร่อยเยอะ ใส่น้อยก็อร่อยน้อยนะคะ ต้องสโลแกนแม่ค้าละค่ะนี่ก็จะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ยังไม่ได้ใส่อันนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะใส่ซอสฝาเขียวกับซีอิ๊วขาวหน่อยนึงนะคะ เพื่อความอร่อยและหอม จะไม่ได้ใส่ไข่เลยนะคะใส่อย่างส่วนประกอบอย่างอื่นหมดแล้ว บอกแล้วว่างานถนัดของเอี้ยงนี่คือเป็นคนกินมากกว่าเป็นคนทำกับข้าวนะคะ เป็นคนทำกับข้าวก็อาจจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ขาดมั่งเหลือมั่งนะคะทุกคน อย่าว่ากันนะคะ ถ้าทำแบบเห็นแล้วขัดตานะคะ นี่แหละค่ะ เป็นยังไงคะ สีได้ไหมคะ เอี้ยงเพิ่งใส่ไข่ไปนะคะ ฟองนึง เอี้ยงจะใส่ไข่ไปสักสองฟองแล้วค่ะ คาดว่า จะได้สวยๆหน่อยนึงนะคะ สีก็ได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะคะ สักแป๊บหนึ่ง เอ๊ะจะเอาให้ดูอีกรอบหนึ่ง ยังไงคะ ตกแต่งด้วยผักนิดหน่อยนะคะ ยังทำให้แกกินครั้งหนึ่งแกก็บอกว่าโอเคชอบ ก็เลยได้ทำมาเรื่อยๆนะคะ เป็นฝรั่งที่ไม่เคยเอามักกะโรนีมาผัดกินนะคะ นี่ค่ะ
Kanske.
เนี่ยเห็นไหมคะ ทำอะไรให้ก็โอ้ยสวยหมดละค่ะ <laughs> จะอร่อยไม่อร่อยนี่ก็อีกเรื่องนึงนะคะ แต่แกกินได้หมดนะคะ เป็นคนที่กินง่าย อร่อยไม่อร่อยก็กินได้หมดนะคะ นี่ค่ะ เอียงก็ตกแต่งหน่อยนึงนะคะ วันนี้เอาความสวยนะคะ เพราะว่าจะให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่า จะไม่มี skill การทำอาหาร เอ้ย ไม่มีฝีมือในการทำอาหารมากนัก แต่เอียงก็สามารถจัดตกแต่งที่สวยงามนะคะ ไปกันค่ะ มา มากินด้วยกันนะคะทุกคน บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ